สวีดัตจ้า
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับ
เราไปกินกาแฟเฉยค่ะทุกคน
อ๋อ
ไปเที่ยวก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่
คาเฟ่แบบว่า คลีนคลีน
คลีนน่ารักน่ารักกับคาเฟ่อเมซอน
ตรงนี้นี่เองอะ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่ง
<laughs>
อันนี้ก็ไม่แก้ให้เลย
แต่ยัง <laughs> ไม่รู้
ชงไปแบบ
โอ้ยยังไม่ตื่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว พร้อมยัง
เย
กับการไป
้
จิบกาแฟ
ที่
ชิมสวนที่
Gardener
Gardener
เป็นกาแฟแบบว่าออร์แกนิกหน่อยๆ
ใช่ร้านจะแบบออร์แกนิกนี่ดูจากข้างหน้านะครับ
เพราะว่าผักอะไรแบบนี้เขาปลูกเอง
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ขอ
ไปกันค่ะ
อะไรวะไป
ทุกคนคะ เนื่องจากในร้านเสียงดังนะเสียงเพลงเดี๋ยวเราออกมารีวิวข้างนอก แต่ว่า บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็มีเพลงนะ
ไปถ่ายแต่เดี๋ยวเขาอันนี้ไปเสิร์ฟ
ขอบคุณค่ะ นี่พนักงานเสิร์ฟที่นี่น่าคุ้นๆนะ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะน้อง
แอลกอฮอล์ครับผม
<laughs> ไม่กินค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
เป็นลาเต้อาร์ตหนึ่งแล้วก็อะไรนะ
ข้าวกระเทียมแซลมอน
ข้าวผัด แซลมอน
ลาเต้อะไรนะ ลาเต้อาร์ตหนึ่ง
ลาเต้อาร์ตลาเต้อาร์ตลาเต้อาร์ต
ลาเต้
ลาเต้ร้อน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บรูปภาพกันใหม่มาฝาก
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันอีก
นี่ ว้าว หอม น่ากินมาก ซึ่งน้ำแข็งยังไม่มานะครับ เรารอเมนูเย็นก่อน
เดี๋ยวเราจะกินเมนูเย็นอีกหนึ่งเมนู
ค่ะ เราจะอยู่ถึงเย็นเลยเหรอ
แต่ใน
ไม่ใช่
<laughs>
คนละเย็นนะคะ บาย
ระหว่างบาย
เย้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  เราจะได้กลับกันแล้ววันนี้เรามาที่ย้ำอีกทีนึงเอ้า
Gardener
Gardener Cafe ค่ะ แล้วก็ไม่ไกลนะ ถ้าว่าไกลไหมก็คือไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่ อาหารราคาไม่แพง
อร่อย
อร่อย มีทั้งเมนูกาแฟ อาหารคาว ข้าวอะไรนะที่เรากินเป็นข้าว
ข้าวกระเทียมแซลมอน
ผัดกระเทียม
มีสเต็กแซลมอนด้วยนะ
แซลมอน บอกเลยว่าราคาไม่แพง ราคาไม่แรง
ใช่ ไม่แรง แล้วก็มีน้ำแบบว่า น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะตูมอะไรเงี้ยสดชื่น
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมกับคนขับรถไม่คาดเข็มขัด
<laughs> อย่าลืมคาด belt อย่าลืมกด like
กดแชร์ และกด subscribe
ฝากแชร์กันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
บาย
บาย